จะกินสิ่งนี้ทั้งทีก็ต้องแต่งตัวให้เข้าธีมหน่อยครับผม อยู่เมืองไทยร้อนชิบหาย ต้องมาพันผ้าพันคอ แต่ไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันไม่ได้ feel ครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมากิน Krispy Kreme x Harry Potter ครับ โดนัทจากจักรวาลโลกเวทมนต์มาแล้วครับ จะมี สี่ รสชาติด้วยกันนะครับ ก็คือ Gryffindor Hufflepuff Ravenclaw และ Slytherin ครับผม เดี๋ยวเรามาลองกินกันครับ เริ่มจาก Gryffindor ก่อนเลย นี่โห ดีไซน์ออกมาได้สวยมากเลยนะ อืม มันมีไส้ข้างในด้วยนะ หวานๆครับ แป้งของ Krispy Kreme เนี่ยมันนุ่มมาก เป็นโดนัทที่นุ่มที่สุดเท่าที่ผมเคยกินละ ลองด้านนี้บ้าง อืม ด้านนี้อร่อยอ่ะ มันดูมีแบบ crunchy crunchy นิดนึง อืม แต่บอกเลยนะครับว่าหวานไม่มีรสชาติอื่นตัดเลยครับ อืม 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 เนี่ยตัวไส้ในเห็นปะ อืม เฮ้ยไส้ในโอเค มันจะเป็นครีมครีมนะครับ มันจะไม่หวานเท่ากับตัวบนหน้าของโดนัทนะ ตัดเลี่ยนได้นิดนึงแบบหวานน้อย ตรงโลโก้ก็น่าเป็นช็อกโกแลตนะครับ เดี๋ยวลอง อืม ก็เป็นช็อกโกแลตเคลือบ น่าเป็น white choc นะ ผมคาดหวังว่ามันจะมีอะไรเปรี้ยวๆมาตัดบ้างนะ เช่นแยมสตรอเบอรี่อะไรพวกนี้ เดี๋ยวเรามาลองฮัฟเฟิลพัฟกันต่อเลยครับ นี่ อืม อันนี้ก็หวานเหมือนกัน แต่กลิ่นจะต่างออกไปนะครับ อืม กินช็อกโกแลต อืม โลโก้ ข้างในก็จะมีไส้เหมือนกันนะครับ อืม สองชิ้นนี้ขอกัดชิมทีละคำแล้วกัน ต่อไปครับเป็น Ravenclaw นี่ Ravenclaw กับ Slytherin จะแตกต่างจากสองอันแรกนะครับ ไอ้นี่จะเป็นโดนัทยังมีรูนะครับ ส่วนอีกสองอันจะเป็นโดนัทที่มีใจนะครับ ทุยไม่ใช่ สองอันนี้มีรู แต่ไอ้สองอันก่อนหน้านี้เป็นแบบโดนัทไม่มีรูนะครับ ลองชิมกัน อืม เฮ้ย เฮ้ยผมชอบอันนี้ Ravenclaw อ๋อ มันจะเหมือนโดนัท original ครับผม original เนี่ยอร่อยมาก กินครั้งแรกถูกใจมาก และตัวนี้เป็น original ที่ราดซอสที่มันมีความเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับ บลูเบอร์รี่ป่ะ อืม ไหนบอกจะแค่ชิม นี่กัดไปจะหมดแล้ว อันนี้ดีอันนี้ดี แต่หวานทุกอันครับทุกคนอย่าคาดหวังความเปรี้ยว คือผมอยากได้ความเปรี้ยวแบบสตรอเบอรี่อ่ะแต่มันไม่มี ทำไมใส่มาในกริฟฟินดอร์ก็ได้นะจริงอ่ะ โอเค ลอง Slytherin กันบ้างครับ ตัวนี้บอกเลย เขาล้อกันเต็มเน็ตเลยครับ ว่ามันเป็นยากันยุง แต่อันนี้มันก็ไม่ยุงเท่าเนาะ ยากันยุงมันก็ต้องหมุนคดๆเยอะกว่านี้ เวอร์ชันนี้แบบว่าไม่คดแล้วอาจจะแบบโดนล้อบ่อยก็เลยแก้ไข อืม อืม ตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตครับ ตรงครีมข้างบนเนี่ย แล้วก็เนื้อโดนัทเป็นเนื้อ original เหมือนกันนะ อีกคำ อืม ผมว่าเราควรพอ เอาจริงผมว่าชิ้นสองชิ้นนี่ก็จะไม่ไหวแล้วนะ มันหวานเลี่ยนมากอะชอบสุดผมว่าน่าจะเป็น Ravenclaw มันยังแบบมีความบลูเบอรี่ มีเปรี้ยวนิดนึง นิดนึงแบบนิดเลยอะแต่มันก็ยังแบบว่าโอเค แล้วก็ชิ้นที่เป็นมีรูตรงกลางเนี่ย มันก็จะไม่ใหญ่เท่ากับชิ้นที่มันเต็มเต็มไม่มีรูอะถ้าจะซ้ำเนี่ยก็คงต้อง Ravenclaw ครับแต่ต้องยอมรับนะคะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยสวยมากตกแต่งโดนัทออกมาได้แบบน่าทานมากๆครับ เห็นครั้งแรกก็แบบใจฟูมาก ผมเห็นครั้งแรกในแฟนเพจ Krispy Kreme ของต่างประเทศนะ โคตรอยากกินโคตรอยากให้เข้าไทย และสักพักอ่ะก็เข้าไทยเลยครับโหแล้วก็ดีใจที่ได้กินครับ แต่เสียดายได้กินแค่สี่รสชาตินะครับ จริงๆแล้วมันยังมีรสชาติหมวกคัสสันด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเราซื้อหลายๆชิ้นน่ะเราจะได้กล่องแบบพิเศษที่เป็นกล่อง Harry Potter เลยนะครับ สีแดงมีลวดลายสวยงามมาก แต่นี้ผมซื้อแค่นี้ สี่ ชิ้นเนี่ยจะไม่ได้กล่องแบบนั้นนะครับ ต้องซื้อสัก หก ชิ้นถึง สิบสอง ชิ้นอะไรประมาณนี้นะ ก็ไปลองกันได้นะครับกับโดนัท Krispy Kreme X Harry Potter โดนัทยังมีรู แล้วเมื่อไหร่กูจะมีแฟน เล่นตัวเองได้เหรอ ไม่ใช่ เอาไปไปคัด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 โดนัทยังมีรู แล้วเมื่อไหร่กูจะปิดรายการ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคลิปอะไรไม่รู้ จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย